สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาส่องหุ้นจากที่พี่ๆ Comment ขอเข้ามากัน โดยจะมาหาแนวรับแนวต้านดูกราฟบวกงบการเงินเพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุนกันนะครับ ตัวแรกเลย SNC Former จำกัด ตัวนี้ถ้าเราดูจากภาพใหญ่นะครับใน Time Frame มันเนี่ย เห็นได้ว่าเป็นขาลงอย่างชัดเจนนะครับ เห็นได้ว่าเป็นขาลงชัดเจนเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอัตราการลงของเขานิดนึงครับ ว่าเขาลงมา จากยอดสูงสุดแล้วเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ไฮสูงสุดของเขา ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ โลที่เราเห็นเลยต่ำสุด เขาลงมาอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีนะว่าเกณฑ์ของผมเนี่ยคือต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แล้วก็เริ่มจับตามองได้แล้ว ทีนี้ในส่วนของ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดบาทสี่สิบ เดี๋ยวเราไปดูว่าราคาตรงนี้มันอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านกันนะครับ ไปดูแนวรับแนวต้านของเขานิดหนึ่ง ผมเลยตีฟิโบโดยใช้ไฮสูงสุด ตรงนี้ที่ประมาณ สิบแปด อ่าโทษครับ ยี่สิบสามบาท แปดสิบ สตางค์นะครับ ตรงนี้ ยี่สิบสามบาทแปดสิบ ผมใช้โลตรงนี้นะครับ ที่เห็นเป็นโลแรกเลย โลนัยยะตรงนี้ สังเกตได้ง่ายๆก็คือ ตรงนี้เห็นไหมครับ ชนตรงนี้เป็นนัยยะ แล้วก็ใกล้ๆเคียงกันตรงนี้ สิบ สิบ อยู่ที่ สิบห้าบาทสามสิบ สตางค์นะครับ โลตรงนี้ เนี่ยมันเป็น เอ่อพอลงมาตรงนี้แล้วเด้งกลับ ตรงนี้ก็ขึ้นไปชนแล้วเด้งกลับนะครับ แถวๆโซนนี้ ก็เลยใช้ตรงนี้ได้ ดูจากตรงนี้นะครับ เอ่อ ก็คือราคาเนี่ย ลงมาแล้วก็ชนเส้นระยะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้แล้วก็มียึกยักกันอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้พอลงมาชนเส้นระยะ สองร้อย เนี่ย ที่ราคา หกบาทแปดสิบห้า สตางค์ตรงเนี้ย มีการดึงกลับ แล้วก็ราคาปัจจุบันเนี่ย เจ็ดบาทสี่สิบ ไปยืนเหนือเส้น สองร้อย ด้วย ผมมองว่า ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะ ยืนเหนือเส้น สองร้อย พอดีเลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของงบการเงินกันครับว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถูกหรือแพงเกินไปนะครับ ไปดูในส่วนของ ข้อมูลหลักทรัพย์นิดนึงครับว่า ตัวนี้ SNC เนี่ยเขาทำอะไร เขาเป็นบริษัทนะครับ ผลิต ชิ้นส่วนอุปกรณ์สำหรับเครื่องปรับอากาศที่ใช้สำหรับยานพาหนะ และเครื่องทำความเย็น แล้วก็รับจ้างและประกอบเครื่องปรับอากาศสำหรับที่อยู่อาศัยนะครับ ซ่อมและผลิตแม่พิมพ์ด้วย ไปดูงบการเงินกันครับ งบการเงินสินทรัพย์รวมปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน หนี้สิน อยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ล้าน ตรงนี้ผมให้ลบไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าหนี้สินเกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ผมยังมองลบนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ที่ สี่พันแปดร้อย ล้าน ลดลงมาจากปีก่อน ลดลงมาจากปี หกห้า รายได้รวม ประมาณ เก้าพันสามร้อย ล้าน กำไรสุทธิติดลบ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด Market Cap อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย ล้าน เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ ผมยังมองว่า เราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของแน่นอนครับ ณ ณ ปัจจุบันนี้ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊ก มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ย สิบสามบาท สี่สิบสี่ สตางค์ แต่เราซื้อได้ในราคา เจ็ดบาท สี่สิบ อืม ผมมองว่าค่อนข้างที่จะถูก ราคาค่อนข้างที่จะถูกแล้วไปดูในส่วนของ ข้อมูลผู้ถือหุ้นกันนิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์ free float จากหน้าเว็บเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมเช็คมาจากเว็บไซต์ อ่า ผมเช็คมาจากสตรีมมิ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่ามัน มันยังมีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ รายใหญ่เป็น ในนามบริษัทถืออยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ มี มีผู้ถือหุ้นนะครับ เป็นในนามบุคคลครับ ถัดมานะครับ เป็นในนามบุคคล ในส่วนของกราฟตัวนี้ SNC นะครับ จากกราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็เล่นมาในเส้นนัยยะ ตลอดเลย ผม ติดใจอยู่ก็คือเรื่องของตรงนี้ครับ ผมให้ ลบไว้ นะครับ ให้ลบไว้หนึ่งตัวครับสำหรับหนี้สินแล้วก็ กำไรสุทธิ กับ ผู้ถือหุ้นนะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ free float มีสาม สามหัวข้อนะครับที่ ที่ผมยังติดใจก็คือมันยังเยอะอยู่นะครับ ในส่วนเปอร์เซ็นต์ free float จากเช็คในสตรีมมิ่งเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ผมให้น้ำหนักนะครับ ในความคิดของผมเนี่ยผมยังให้น้ำหนักไปที่ รอก่อนนะครับ ผมยังรอก่อน ยังไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะ พักอยู่แถวๆนี้นะครับ ที่เส้นสองร้อยตรงเนี้ย อีกสักพักหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าประมาณนั้นอาจจะต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่ามีเหตุผลอยู่ประมาณ สองถึงสาม ข้อนะครับ ถัดมาครับ ตัวสหไทยเทอร์มินอล เรามาดูภาพใหญ่ของเขาเลยนะครับ Time Frame Month ถ้าดูจากกราฟเนี่ยเราก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเขาเป็นขาลงลงมาในส่วนของตรงนี้แล้วก็ มีการ ทำขึ้นไปหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ พยายามออกด้านข้างนะครับโซนโซนแถวๆนี้พยายามออกมาด้านข้าง เดี๋ยวเราไปดูอัตราการลงของเขานิดนึงครับว่าเขาลงมาแล้วจากไฮสูงสุด มาถึงโลต่ำสุดอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโซนตรงนี้ ตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะสวยนะฮะอัตราการลงลงมาเยอะ เอ่อเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคาปัจจุบันอยู่ที่หนึ่งบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะครับ ดูในส่วนของแนวรับแนวต้านกันว่าราคาปัจจุบันอยู่ตรงไหน ของแนวรับแนวต้านเราใช้ ไฮตรงนี้เลยครับที่ สูงสุดที่ ประมาณ แปดบาทห้าสตางค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้โลที่เห็นโลแรกตรงนี้นะครับที่มีการเด้งกลับขึ้นไป อยู่ที่ประมาณห้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ ผมใช้โลตรงนี้ คือลงแล้วเด้งกลับ ราคาปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราเห็นเนี่ยก็คือการเล่นของเขาก็คือ ถ้ามาถึงเส้นนัยยะเนี่ยก็เล่นตามกรอบนัยยะเลยนะครับ พอลงมาถึงเส้น สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยมีการดึงกลับ แล้วก็ไปย่ำอยู่แถวนี้ไม่ผ่าน มีการทำหลุดลงมาด้วยแล้วก็พยายามดึงกลับตอนนี้อยู่เหนือเส้น สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคาบาทเก้าสิบห้าอยู่ระหว่าง เส้นนี้ เส้น สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด กับเส้น สองร้อย พอดีเลย อยู่กึ่งกลางให้เราตัดสินใจด้วยราคาบาทเก้าสิบห้าเดี๋ยวเราไปลองดูเรื่องของงบการเงินกันนิดนึงครับ ก็หลายๆท่านผมมองว่าน่าจะรู้แล้วว่าเขาดำเนินธุรกิจอะไรนะครับ ก็ เขาดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการให้บริการขนส่งสินค้าทางเรือหรือพวกบริการคลังสินค้าต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของงบการเงินครับ ก็คือสินทรัพย์รวมนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย ล้าน หนี้สิน อยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้าน ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน ถ้าดูจากตรงนี้ครับ หนี้สินเกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ ผมยังมองลบนะครับ แล้วก็ กำไรสุด ส่วนส่วนของผู้ถือหุ้นครับ ลดลงจากปีก่อนนะครับ ลดลงจากปีก่อน แล้วก็ หกห้า เนี่ย ลดลงมาจากปี หกสี่ ในส่วนของรายได้รวม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน กำไรสุทธิ ติดลบนะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด Market Cap อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน เทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้น ตรงนี้ผมมองว่าเราซื้อถูกกว่าเจ้าของ แล้วก็ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊ก มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ย สองบาทสิบสาม แต่เราซื้อราคาปัจจุบันเนี่ย ที่บาทเก้าสิบห้านะครับ ที่บาทเก้าสิบห้า สตางค์ ตรงนี้ไปดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันนิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ย ออยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากหน้าเว็บ ทีนี้ผมไปเช็คในส่วนของสตรีมมิ่งมา อยู่ที่ประมาณ สามสิบจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าใกล้เคียงในส่วนเกณฑ์ของผมแล้วที่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมชอบ ตอนนี้เข้าข่ายใกล้เคียง ไปดูในส่วนของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยเป็นในนามบริษัท นะครับ แล้วก็มี บุคคลที่เป็นอยู่ในนามสกุลเดียวกันนะครับ ถืออยู่ด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้ ตัวนี้ถ้าให้ผม วิเคราะห์ผมความคิดของผมเนี่ยก็คือ ผมอาจจะรอก่อนนะครับ เนื่องจาก ตัวนี้ เรื่องของ หนี้สินนะครับตรงนี้ แล้วก็ ที่เกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ ในส่วนของกำไรนะครับตรงนี้ สองจุดนะครับ ถ้าเอาให้ดีผมคิดว่าผม อาจจะมารอรับแถวๆ บาทสี่สิบสองตรงนี้ก็ได้ครับ ที่เส้นระยะ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ผมมองว่าจะสวยกว่า ถ้าเข้าไปจุดนี้เลย ผมเน้นว่าผมแนะนำว่ารอรับแถวนี้ก็ได้ครับถ้าถ้าถ้าอยากจะเข้าไปรับนะครับตรงนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่า มีโอกาสที่เขาจะมาพักอยู่แถวนี้อีกสักพักหนึ่งครับแล้วก็ทำขึ้นไปเพราะ ตรงนี้น่าจะเป็น เทสครั้งแรกครับ ตรงนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยเดี๋ยวมีโอกาสย่อลงมา เข้าแถวๆนี้ดีกว่าครับปลอดภัยกว่า แต่ดูจาก volume แล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะบางๆมาแล้วนะครับบางๆมาแล้วมีโซนนี้มาเด้งนิดหน่อย ตรงนี้สวยครับบาทสิบสองแล้วเดี๋ยวเราไป รอกำไรที่ เส้นระยะสองร้อยเลยที่สองบาทเก้าสิบแปดสตางค์ตรงนี้เป็นเป้าแรกนะครับ แนวต้านแรก ผ่านไปสองตัวครับ มี SNC กับ สหไทยเทอร์มินอล สำหรับพี่ๆท่านใดถ้ามีหุ้นตัวไหนอยากให้ผม นำมาทำเป็นการบ้านให้ชมก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปดูข้อมูลแล้วเดี๋ยวจะ นำมาทำเป็นการบ้านให้ดู มาหาแนวต้านนะมาหาแนวรับแนวต้านอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูในส่วนของงบการเงินกันว่าราคาตรงนี้มันเป็นยังไงบ้าง นะครับถ้าไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนิดนึงครับเป็นกำลังเป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ